ผู้ชมครับคุณผู้ชมจะทำยังไงถ้าเราจกข้าวเหนียวมากินอยู่ดีๆเนี่ย หนุบหนับหนุบหนับเลย ปรากฏว่าเรากลายเป็นคนมีพลังวิเศษ คุณผู้ชมจะทำยังไงครับหรือจะใช้พลังที่ได้มาไปจัดการเรื่องใดตอนนี้ดินขอคนละหนึ่งความเห็นบอกดินหน่อยใต้คลิปเรามาแลกเปลี่ยนคุยกันนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับเคนเขาเป็นหนุ่มโรงงานเหล็กที่สู้ชีวิตคนหนึ่งมีความขยันอดทนและก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นปรากฏว่าชีวิตพลิกผันเมื่อเขาได้รับพลังวิเศษจากการจกข้าวเหนียวมากินแบบดินเนี่ยแต่ดินว่าพลังที่ได้มาก็มาถูกที่ถูกเวลานะครับเมื่อเคนเนี่ยเขาไปรู้ความลับของกลุ่มผู้มีอิทธิพลและผู้ค้ายารายใหญ่ของไทยก็คือเฮียเกากับเจ๊หงจำหน้าให้ดีนะสองคนนี้ตัวอันตรายอย่าเข้าใกล้เลยนะครับ ตัวของเคนเนี่ยถูกตามล่านะครับจนได้รับบาดเจ็บสาหัสจนเกือบตายมาแล้วแต่ว่าเขารอดชีวิตเพราะข้าวเหนียวทองคำนี่แหละครับคุณผู้ชมในตอนแรกนะครับอาการนะครับอาการของเคนจะเป็นแบบที่เห็นเลยเคนเนี่ยเขาจะมีแสงสีเหลืองทองเปล่งประกายออกมาจากร่างนะครับอารมณ์แบบระเบิดพลังตู้มแบบนี้ จากนั้นกลายเป็นคนละคนเลยนะครับคุณผู้ชมมีพละกำลังแล้วก็ซัดไอ้พวกคนที่จะมาทำร้ายเขาจนหงายเงิบไปเลยครับแต่ว่าพลังที่ได้รับจากการกินข้าวเหนียวเนี่ยไม่ใช่ข้าวเหนียวที่ดินซื้อมาให้ดูเป็นตัวอย่างแบบนี้นะจะเป็นข้าวเหนียวที่ไหนไม่ได้ครับมันต้องพิเศษครับคุณผู้ชมมีตำนานมีเรื่องราวมีที่มาที่ไป ตำนานรวงข้าวเหนียวสีทองแห่งบ้านนาทองคำครับที่ผลิดอกออกรวงห้าร้อยปีจะมีครั้งเดียวครับว่ากันว่าใครที่กินเมล็ดข้าวเหนียวสีทองไปเนี่ยนะครับ จะกลายเป็นคนที่มีพละกำลังมหาศาลเป็นที่หนึ่งในโลกเลยครับคุณผู้ชมและดินว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเคนเนี่ยมันไม่ใช่ความบังเอิญนะครับแต่น่าจะเป็นที่เคนเนี่ยถูกเลือกมาแล้วครับเคนก็ใช้พลังที่ได้มานะครับในการเดินหน้าช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือคนไทยอีกหลายคนรวมถึงพลอยนะครับที่ถูกคนร้ายจับเป็นตัวประกันเคนไปช่วยจนปลอดภัยพลอยนี่ก็ประทับใจในตัวเคนนะครับเป็นที่มาของความรักทั้งคู่นะครับแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเคนเขาไม่ยอมบอกนะครับว่าเขาเนี่ยคือยอดมนุษย์ข้าวเหนียวทองคำในขณะที่พลอยก็สงสัยแล้วก็ตามสืบนะครับซึ่งดินเข้าใจในมุมของเคนนะครับคือถ้าเกิดเขาบอกไปเลยความลับก็อาจจะไม่เป็นความลับเมื่อมันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมในขณะที่พลอยนะครับก็เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในท้ายที่สุดความจริงมันก็ปรากฏขึ้นมาทั้งคู่ก็ช่วยกันครับคุณผู้ชมตัวของเคนนะครับยังต้องเจอบททดสอบในชีวิตจริงอีกหลายอย่างรวมทั้งชีวิตของการเป็นฮีโร่มันอาจจะไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียวก็ต้องสู้กันหนักหน่วงพอสมควรครับแต่ว่าเขายังคงยึดมั่นในการเดินหน้าปราบความอยุติธรรมแล้วก็เหล่าร้ายทั้งหมดนะครับฉะนั้นมันน่าสนใจนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยศึกของยอดมนุษย์ข้าวเหนียวทองคำกับความอยุติธรรมบนโลกใบนี้จะเป็นอย่างไรรวมถึงความรักของเคนกับพลอยด้วยนะครับคุณผู้ชมฉะนั้นดินชวนลุ้นติดตามไปด้วยกันนะครับกับละครข้าวเหนียวทองคำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางช่องวันสามสิบเอ็ดและคุณผู้ชมยังสามารถดูสดทางออนไลน์ไปพร้อมๆกันกับทางทีวีได้ที่แอป วันดี นะครับแอปนี้เนี่ยใช้ดูสดก็ได้และยังใช้ดูละครยอดอะละครข้าวเหนียวทองคำย้อนหลังได้ทุกตอนด้วยนะครับทางแอป วันดี นี่แหละดูฟรีนะโหลดมาใช้กันแล้วหรือยังครับคุณผู้ชมและสำหรับละครยอดมนุษย์ข้าวเหนียวทองคำนะครับผู้ที่แสดงเป็นเคนหรือว่า ยอดมนุษย์ข้าวเหนียวทองคำเนี่ยนะครับก็คือน้องทีมคุณากรปุราโสเป็นนักแสดงน้องใหม่เป็นพระเอกน้องใหม่แกะกล่องของวงการบันเทิงไทยเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่านี่เป็นละครเรื่องแรกของเขาที่มาแสดงคู่กับน้องเซียงเซียง พรสวงที่แสดงเป็นพลอยในละครข้าวเหนียวทองคำครับถ้าคุณผู้ชมชอบแนวทางที่ดินนำเสนอนะครับชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครชวนดูละครไปด้วยกันดินชวนนะครับกดติดตามตอนนี้นะครับทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดไปให้โลกได้รับรู้ว่าเรามีช่วงละครไทยที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon ขอบคุณจริงๆนะครับเราพบกันคราวหน้าอย่าลืมนะครับติดตามไปด้วยกันวันนี้สวัสดีครับ